ไม่มีขอบเขต ไม่มีใครให้ใบประกาศแยบัตร สำเร็จชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกไม่มีเลยความโง่ เราพากันโง่ พากันโง่อยู่ตลอดเวลา ความโง่อันนี้แหละ จึงทำทำให้เราจม ให้เราไม่ สามารถจะ ฟื้นฟูขึ้นมาได้ โง่นะมีหลายอย่าง โง่ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ โง่ในการความคิดความไหว ในการโง่ในการที่จะ เอาตนรอดปลอดภัย หลายเรื่องหลายอย่าง ความโง่ที่ มักหมมในใจของเรา เราเรียนเท่าไหร่มันก็เรียนเรียนไปเถอะ ไม่จบไม่สิ้นสักที เรียนความฉลาดข้างนอก วิชาวิทยาศาสตร์ แผนใหม่อะไรต่างๆเรียนไปหมด แต่ตัวของเรา ภายในเนี่ย ไม่รู้เรื่อง มันโง่อยู่ภายในกัน คือความผิดความถูก เกิดขึ้นในใจของตน คิดว่าตนดี คิดว่าตนวิเศษอันนั้นแสนโง่ทีเดียว ถ้าเข้าใจว่าตนฉลาด ตนดีตนวิเศษตน เลอเลิศ โดยสติปัญญาอุบายต่างๆ อันนั้นแหละเป็นโง่ที่สุด คนใดเข้าใจว่าตนฉลาดไอ้ตนโง่คนนั้นฉลาดบ้าง พระพุทธเจ้าท่านเทศนากัน คนใดเข้าใจว่าตนโง่ คนนั้นขึ้นฉลาดขึ้นมาบ้าง เราเรียนวิชาทุกอย่างเรียนเอาไปภายนอก ออกไปจากตัวของเรา ไม่ใช่เรียนเข้ามาในตัวของเรา เรียนส่งไป ปรุงแต่งออกไป นอกจากกาย นอกจากใจ คำว่ากายคำว่ากายมาจากกายเนี่ย มันกลายออกไปจากนี่แหละ มันออกไปจากกายมันกลายออกไปจากนี่แหละ มันกลายเป็นกายเสีย คือมันกายมันข้ามกายไปนั่นเอง ไม่เห็นตนของตน เปรียบเหมือนกับ ตาไม่เห็นลูกตา ตาไม่เห็น ไม่เห็นก้อนด้น โบราณท่านว่า ตากับกระด้นนั่นอยู่ด้วยกัน ไม่ทราบกี่ปีกี่ชาติ ไม่เคยเห็นเลย กระด้นเจ้าของไม่เห็นสักที ท้ายถอยนั่นเองกระด้นคือท้ายถอยนั่นเอง ไม่เคยเห็นเลย มันอยู่ด้วยกันไม่เห็นอย่างนี้แหละ จึงว่ามันโง่ฟังอยู่นั่นนะ คือไม่เห็นตัวของเรา <coughs> ถ้าหากเราเรียนกายเรียนใจ เหมือนกับเรียนหนังสือ เราเรียนสระกับพยัญชนะผสมกันได้แล้วจะเขียนไปแต่ละเขียนไปเถิด ไม่มีที่สิ้นที่สุด อันนี้เรียนเข้ามาภายใน เรียนแล้วภายนอกมันส่งออกไปนอกโน่น ปรุงแต่งไปนอกโน่น ไม่มีที่สิ้นที่สุดเรียนภายนอก เรียนเข้ามาใน จบกันเลย ที่จะเรียนความโง่ให้จบ ต้องเรียนเข้ามาภายใน เรียนออกไปภายนอกไม่มีจบ แต่เขาก็ว่าจบเลยล่ะ ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีอะไรต่างๆเขาก็ได้ปริญญาได้จบแล้วเรียนวิชา ให้คิดดูว่า วิชานั้นมันจบที่ไหน มันของที่ไม่รู้ยังเยอะแยะ มากมายกลายกอง เรียนไม่จบที่ไหนความรู้ มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อย วิวัฒนาการในสิ่งทั้งหลายในโลกอันนี้มันมีเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย มันไม่อยู่คงที่ เรามาพากันเรียนวิชา มาเรียนความโง่ค่ะนี่ คือเข้ามาในตัวของเรา มาเอากายกับใจนี่แหละ เห็นแล้วยังใจ คันไม่เห็นมันก็โง่อยู่นั่นเอง กายเห็นแหละอันนี้กายเห็นแล้ว มันเห็นจริงไหม มันเบื่อมันหน่ายมัน คลายไหม หรือมันยังยึดยังถืออยู่ ความยึดของถือนั่นน่ะ เรียกว่าไม่เห็นจริง อนัตตา ตัวของเราเป็นอนัตตา สิ่งทัพัดวัตถุทั้งปวงหมด เป็นอนัตตา อนัตตาคือมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของเราจึงเรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ของไม่มี ของมีอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชา จึงเรียกว่าอนัตตา ไม่แก่มันก็แก่ไม่เจ็บมันก็เจ็บไม่ตายมันก็ตาย ไม่พัดพรากจากกันมันก็พัดพรากไป ทำยังไงยังไงมันก็อยู่ในบังคับบัญชา อันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนัตตา อันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนิจจัง ของไม่เที่ยง ของไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังและเป็นอนัตตาเนี่ยมันยังก็เป็นทุกข์ เราเห็นแล้วหรือยัง นี่เรียนกายกับใจ ใจเป็นคนเห็นกาย จึงโอมาเปรียบมันกับ เรียนสระกับพยัญชนะผสมกันแล้ว ผสมกันแล้วต้อง ผสมกันได้แล้วต้องผสมไปได้หมดทุกอย่าง จะขีดจะเขียนจะ อะไรต่างๆเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆเขียนไปหมด ออกจากสระกับพยัญชนะเท่านั้น ธรรมทั้งหลายก็ออกจากกายกับใจ ไม่นอกเหนือจากกายกับใจ ใจมาพิจารณาเห็นกาย ใครก็เห็นทุกคนน่ะเห็นกาย แต่มันไม่เห็นจริง มันไม่เห็นเป็นอนัตตาไม่เห็นเป็น อนิจจังไม่เห็นสภาพตามเป็นจริงทุกอย่าง มันจึงถอนมันยังปล่อยวางไม่ได้ มันยังค่อยเป็นทุกข์ เดือดร้อนอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่ก็เพราะเหตุ เห็นไม่จริงนั่นแหละปล่อยวางไม่ได้แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านเห็นจริงอริยสงฆ์สาวกท่านเห็นจริง เรียกว่าเห็นอริยสัจ คือสัจจะของจริงนั่นแหละ เห็นไม่ใช่เห็นอะไรเห็นสัจจะของจริงน่ะ อย่างที่ว่านี่แหละ รูปนี้เกิดมันเป็นอนัตตา รูปเป็นอนิจจังไม่ค่อยเป็นทุกข์อันนี้แหละเป็นสัจจะ ถ้าเมื่อเห็นไม่จริงกับเห็นได้เพียงเป็นสัจจะที่เฉย เห็นจริงลงไปแล้วจึงเรียกว่าอริยสัจจะ อันนั้นเป็นของจริงของแท้ของพระอริยเจ้า จะไปหาที่อื่นไกลเลย ธรรมะ เอาในตัวของเรานี่แหละ ผสมกันในที่นี้แหละ ให้ปรากฏเห็นขึ้นมาในที่นี้แหละ ใจเป็นคนเห็นกาย ถ้ามีกายก็ไม่มีเครื่องพิจารณา ไม่มีกายก็ไม่มีเรื่องทุกข์ ไม่มีอนัตตามีอนิจจังไม่มีทุกขัง มันมีกายมีอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นเหตุให้พิจารณาได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้กับตรัสรู้ที่นี่แหละถ้าไม่ได้ไปตรัสรู้อื่นที่ไหนหรอก พระสาวกทั้งหลายไปสำเร็จมรรคผลนิพพานก็มาสำเร็จที่นี่แหละกายกับใจนี่แหละ พวกเทพทั้งหลายมีแต่ใจ พวกมีสกายทั้งปวงหมด ไม่ปรากฏ พวกพรหมก็ไม่ปรากฏรูปไม่มีรูป พระองค์ไม่ได้ไปตรัสรู้ไปตรัสไปเทศโน่นหรอก เทศมนุษย์ของเรายังยากนี่แหละ เห็นนี่กับตานี่แหละเรียกว่าเห็นด้วยตา ตาเห็นแล้วนะ มันไม่จริง มันต้องใจเข้าไปเห็นอีก มันเห็นตามันส่งออกไปนอก เห็นใจมันยังทัศนะคือเห็นโดยใจ ที่ท่านว่าญาณทัศนะ ทัศนะคือเห็นโดยกายโดยตาญาณคือเห็นโดยใจ จึงเรียกว่าญาณทัศนะ เห็นโดยใจคือมันชัดโดยใจนั่นเอง ถ้าไม่ชัดไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเห็นโดยใจ เมื่อเห็นชัดแล้ว กายมันเป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่อธิบายมานะ นั่นก็ปล่อยวางไป ปล่อยไว้วางไว้ตามสภาพ มันเป็นอนัตตาก็ปล่อยไว้ตามอนัตตา อนิจจังมันเป็นอนิจจังก็ปล่อยไปตามอนิจจังคือมันของไม่เที่ยงแปรปรวนอยู่เรื่อยไปก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของมัน อนัตตาไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของอนัตตามัน มันทุกข์ขังว่าเกิดเป็นทุกข์เพราะเหตุมันแปรปรวนก็ปล่อยไว้ตามทุกข์ จึงว่าเห็นมันเป็นจริงอะไรเห็นตามเป็นจริงอย่างนั้น ยถาพุตตังสมัปปญายรัฐบาล พระองค์เทศนา ควรเห็นจริง ตามเป็นจริงอย่างไร นี่จึงจะเห็น จึงจะได้ชื่อว่าเรียนความโง่ ไม่ใช่เรียนความฉลาด เรียนความโง่มันโง่ตรงนี้ ไม่เห็นกายของเราไม่เห็นใจของเรานี่ แต่ไหนแต่ไรมาละ ทุกทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นมาโง่อย่างนั้น ครูบาอาจารย์สั่งสอนแนะนำตักเตือนอะไรต่างๆเพื่อให้รู้ของโง่นั่นแหละ ไม่ใช่เรียนของฉลาดหรอก ให้รู้ของโง่ทั้งนั้นแหละ ของที่ไม่รู้จึงค่อยเรียนนั่นแหละมันโง่ของไม่รู้น่ะ ของไม่เข้าใจจึงค่อยเรียนของไม่เข้าใจนั่นมันโง่ ผู้ที่เรียนทั้งหลายผู้ที่เข้าใจทั้งปวง ไม่ถือว่าตนฉลาด มันยังลึกซึ้งมันยังละเอียดมากยังมากเหลือมาก ความที่โง่อยู่นั้น ยิ่งเรียนเท่าใดยิ่งเห็นความโง่ของตนมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา สอนสอนให้เราเรียนความโง่ไม่ใช่เรียนสอนให้เรียนความฉลาด เมื่อรู้โง่แล้ว เห็นโง่นั่นเห็นรู้โง่เห็นโง่น่ะ จะเรียกว่าความฉลาดก็ได้นั่นรู้โง่เห็นโง่แล้ว คือมันรู้มันเห็นนั่นมันฉลาด มันไม่รู้ไม่เห็นนั่นน่ะมันโง่ เหตุนั้นการปฏิบัติของพวกเรา ต้องปฏิบัติตรงที่กายกับใจนี่แหละ อย่าไปส่งออกไปภายนอก ใครจะเรียนไหนก็เรียนเถอะ ท่านเพ่งเข้ามาภายในส่งออกมาภายในเรียกว่าเรียนความโง่ของตน เรียนวิชาคมเรียนศึกษาเรียนกรรมฐานอะไรต่างๆหลายเรื่องหลายอย่าง หลายครูหลายอาจารย์ ยุบหนอพองหนอกับเรียนโง่นั่นน่ะ สัมมาอรหังก็เรียนโง่น่ะ อานาปานสติลมหายใจเข้าออกก็เรียนโง่นั่นน่ะ พุทโธพุทโธก็เรียนโง่น่ะ คือเรียนให้เห็นตัวโง่ คือให้มีสติ ควบคุมจิต ที่มันคิดมันนึก มันปรุงมันแต่ง ให้รู้เรื่องของจิต ให้รู้เห็นจิตซะก่อน ถ้าไม่เห็นจิตมันก็ รักษาจิตไม่ได้คุมจิตไม่ได้ชำระจิตไม่ได้ ไม่ทราบว่าจิตมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งอะไรต่ออะไร มันส่งสายไปไหนก็ไม่ทราบ ใครๆก็พูดถึงจิตถึงใจ จิตเป็นทุกข์จิตเดือดร้อน ยุ่งใจ วุ่นวายใจกระวนกระวายใจ เดือดร้อนใจ กระซับกระส่าย ใจว่าแต่เรื่องใจนั่นน่ะ แต่ยังก็เห็นยังไม่เห็นใจสักที ใจแท้เป็นยังไงก็ไม่ทราบ จิตแท้เป็นยังไงก็ไม่ทราบ เมื่อไม่เห็นจิตไม่เห็นใจมันก็ไม่มีโอกาสที่จะชำระได้ เห็นตัวเดิมมันซะก่อนเห็นตัวที่เราพูดก็พูดถึงอยู่แต่ว่าไม่เห็นตัวมันสักที ว่ามันเดือดร้อนมันยุ่ง มันยุ่งตรงไหนใจ มันเดือดร้อนตรงไหนใจ เห็นแต่อาการของใจ ไม่เห็นอาการของไม่เห็นใจ อาการของใจเรียกว่าจิต ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งเรียกว่าจิต ผู้สงสัยนะแต่มาหน้าหลังสารพัดทุกอย่างนะ รอบด้านรอบข้างเรียกว่าจิต ผู้นั้นเรียกว่าจิต เอาสติไปคุม สติคือรู้ตัวอยู่เสมอ รู้ตัวจิตอยู่เสมอเสมอ ตลอดเวลา เราอยู่นั่งนอนเดี๋ยวนี้ก็เราอยู่เดี๋ยวนี้ก็รู้จักเห็นจิตตนอยู่เสมอจิตเป็นยังไง ถ้ามันเห็นอยู่เสมอเสมอ มันคิดดีคิดชั่วคิดหยาบคิดละเอียดคิดปรุงคิดแต่งอะไรต่างๆเห็นอยู่ตลอดเวลา ควบคุมไม่อยู่อย่างนั้น เมื่อเห็น จิตแล้วคุมจิตอยู่แล้ว มันจะคิดก็ให้คิดได้มันจะนึกก็ให้นึกได้ให้รู้จักว่านึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง และไม่ให้คิดไม่ให้นึกก็อยู่ได้ ไม่ให้ปรุงให้แต่งก็อยู่ได้ นั่นแหละ บังคับจิตอยู่อย่าให้ใจจิตบังคับเราเรา จิตบังคับให้เรากระทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะอยู่ในอำนาจของจิต มันต้องเป็นไปตามวิสัยอำนาจของจิตของเรา ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อเรากำหนด มีสติควบคุมมันจึงเลย มันจึงไม่อยู่ในอำนาจของจิต จิตไม่อยู่ในอำนาจของเราแล้วค่ะนี่ มันชักชวนไปทางดีทางชั่ว ก็ไม่ให้ไปอยู่ได้ ชักชวนไปทางชั่วให้โลภให้โกรธให้หลงให้ คิดประหัตประหารให้ฆ่าให้ตีเขา เชื่อดีให้สร้างบุญสร้างกุศล อย่าอย่าให้ไป ให้อยู่คงที่ มันก็จะเข้าถึงใจอะค่ะ จิตกับใจมันต่างหากมันคนละอันกัน แต่แท้ที่จริงท่านพูดอันเดียวกันนั่นแหละ จิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้น ท่านพูดอย่างนั้นแต่ทำไมยังเรียกว่าจิตกับใจ ลองคิดดูสิ มันต้องมีแปลกกันอยู่ ใจมันต้องเฉยเฉยอยู่ คือของกลางเรียกว่าใจ สิ่งอะไรเป็นกลางกลางสิ่งนั้นเรียกว่าใจ อย่างใจมือใจเท้าก็ชี้ตัวกลางแหละใจคนก็ชี้ทำกลางอกมันเนี่ย แต่ไม่ทราบว่าอยู่ไหนหรอกแล้ว จะชี้ท่ามกลางเรียกว่าใจ นั่นนั่นเลยใจคือมันไม่มันอยู่ท่ามกลาง ท่ามกลางสิ่งต่างๆไม่คิดดีคิดชั่วไม่คิดอย่างละเอียด แต่มีความรู้สึกอยู่ ตรงนั้นแหละเป็นใจ เมื่อเข้าถึงใจลองดูดิ คราวนี้มันจะเป็นยังไงล่ะคราวนี้ เมื่อ สติไปกำหนดจิต ควบคุมจิตได้ จนกระทั่งเข้าถึงใจ อันที่ควบคุมจิตนั่นคือมันกระสับกระส่ายดิ้นรนเดือดร้อนกระสับกระส่ายวุ่นวาย เราคุมตัวนั่นน่ะ เอาสติไปคุมตัวนั้นไว้ จนเข้าถึงใจ มีความรู้สึกเฉยๆ รู้สึกตัวเองมัน แต่มันไม่คิดไม่สงสัย มันได้เป็นตัวใจเดิมแท้ มันจะมันจะดีไงล่ะลองดูสิ ถ้าเมื่อคุมใจได้มันก็ ไม่มีอะไรนั่นดิมันไม่ไม่ไม่เข้าถึงใจไม่มีอะไรมีความรู้สึกเฉย มันก็หมดเรื่อง มันจิตเนี่ยมัน บังคับเราให้เดือดร้อนวุ่นวายร้องไห้ร้องโฮหัวเราะเฮฮาสารพัดทุกอย่าง ร้องไห้ก็บังคับให้เราร้องไห้ ทั้งที่เราไม่อยากร้องไห้ร้องไห้มันน่าเกลียดจะตาย น่าอาบอายขายขี้หน้าคนอื่นจะตายอ่ะแต่มันก็ บังคับไปจนร้องไห้ได้ หัวเราะมันเพลิดเพลินสนุกสนานดีมันชอบใจ มันควรที่จะให้หัวเราะเพลิดเพลินอยู่เสมอ แต่มันก็ เวลาร้องไห้ก็ทำได้เวลา เพลิดเพลินหัวเราะก็ทำได้ นั่นเพราะมันบังคับมันไม่ได้ ถ้าเราบังคับแล้วมันก็หยุด เอาสติไปตั้งเมื่อไรหยุดเมื่อนั้น รักษาจิตอยู่อยู่คงที่เลย มีพูดถึงเรื่อง ความโง่ อธิบายวันนี้ว่าถึงเรื่องความโง่ เราพากันเรียนความโง่กันเถอะ มาเรียนความโง่กันเถอะ เรียนอย่างวิธีที่ว่านี่แหละ มันจึงจะค่อยหายโง่ ความโง่ไม่มีที่สิ้นสุดโง่ไปลึกซึ้งกระทั่ง อันที่มันนอนอยู่ในกิเลสมันนอนอยู่ภายในใจก็เรียกว่าความโง่อนุสัยนอนอยู่ในใจก็เรียกว่าความโง่ ตราบใดยังไม่ทันถึงมรรคผลนิพพานตราบนั้นยังมีความโง่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงพากันเรียนความโง่กันเถอะวันนี้ เอาละเท่านั้นแหละผมก็เขาว่านั่นนะ กรรมฐานไม่ทำอะไร นี่จะนั่งรับหูรับตาโง่เหลือเกินเขาบอกว่างั้น เขาพูดกันว่างั้น ให้มันสมกับเขาว่าลองดู ให้มันโง่จริงๆโง่อย่างกรรมฐาน เมื่อหลับตาแล้ว ต้องเพ่งพิจารณา คือจะพิจารณา เอาพุทโธก็ตามเถอะ จะเอาอานาปานสติก็ได้ แล้วแต่ใครจะถนัดที่ไหน หรือว่า ยุบหนอพองหนอก็ใช้ได้เหมือนกัน สัมมาอรหังก็ใช้ได้เหมือนกัน ให้ใจไม่อยู่ในอันนั้นเนี่ยก็แล้วกัน อันนั้นเป็นเครื่องล่อ เหมือนกับเขาล่อปลาเนี่ยนะ เอาเหยื่อมาล่อปลามันกินเบ็ด เวลาปลามากินเบ็ดแล้วมัน ติดเบ็ดเหยื่อเขาไม่เอาหรอกเอาตัวปลาต่างหากหรอก ส่วนสัมมาอรหังหรือว่า ยุบหนอพองหนออะไรต่างๆ หรืออานาปานสติ กรรมฐานก็ต่างพุทโธก็จาง เมื่อจิตมันนิดมันนิ่งอยู่กับอันนั้นแล้ว มันลืมหมดดอกของภายนอก ถ้าว่าจิตมาอยู่แล้วลืมหมด ไม่คิดสงสัยถึงเรื่องต่างๆที่มันคิดมันก็หายไป เมื่อจิตมารวมแล้วมันมันหายไป ยังจับจิตไม่ได้กันนะนี่ มัน มันรวมแล้วมันหายออกไป สิ่งต่างๆแม้แต่คำบริกรรมอันที่ว่าอย่างนั้นก็หายไปด้วย ไม่ได้ความปล่อยโปร่งโล่ง สว่างสว่างเบิกบานกับในใจ บางคนยังไม่เข้าใจซ้ำคำว่าเบิกบานคือว่าปลอดโปร่งโล่งนี่ก็ยังไม่เข้าใจซ้ำว่าเป็นใจ อะไรเป็นคนปลอดโปร่งโล่งอกโล่งใจนะใคร โล่งใจก็บอกว่าโล่งใจปลอดโปร่งก็ปลอดโปร่ง ใจก็ว่าใจแต่ยังไม่เข้าใจว่าใจนั่นอีก ใจคืออะไร ก็ยังไม่เข้าใจอีก คือให้จับว่าความโปร่งนะความโล่งนะความสว่างนะความเบิกบานนะ จับเอาคนนั้นแหละ ใครเป็นคนว่าก็จับเอาคนนั้นนะคนผู้ว่านั่นแหละ เมื่อจับเอาผู้ว่าแล้ว อันนี้จะเห็นตัวขึ้นมาแล้ว ผู้ว่าปลอดโปร่งโล่งอกโล่งใจนั้น จะเห็นตัวขึ้นมา จับเอาตัวนั้นได้ ให้ได้ จับเอาให้อยู่ได้จนนานแสนนานก็ให้อยู่ไปซะก่อน คิดดูแต่เราเกิดขึ้นมายังจับเอาตัวนั้นไม่ได้สักที อายุนานป่านนี้แหละ ยังจับตัวนั้นไม่ได้ ถ้าเมื่อจับได้แล้วนั่น จะอยู่นานแค่นานก็ให้มันอยู่ซะก่อน อย่าเพิ่งไป อยากรู้อยากเห็นเป็นโน่นเป็นนี่อะไรต่างๆถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเป็นโน่นเป็นนี่อะไรมันก็เลยหายไปหมดตัวนั้นก็ไม่จับไม่ได้ซ้ำ มันวิ่งไปตามของเก่า เรื่องเก่า เลยหายไปหมด จึงให้จับเอาตัวว่าง ตัวปลอดโปร่งหรือตัวรู้ตัวเห็น ตัวผู้คิดผู้นึก จับเอาผู้คิดผู้นึกนั่น มันส่งไปในสิ่งใดๆไปจับเอาผู้นั้นผู้มันส่งอ่ะนะ มันก็เห็นตัวต้นของมันเลย ตัวนั้นน่ะเป็นตัวปรุงตัวแต่งตัวนั้นเป็นต้นต่อของบ่อเกิดของกิเลส ให้มันสงบให้มันโง่อย่างนั้นเขาว่าซะก่อน มันโง่อย่างนี้ใครทำได้ ใครบ้างเลยที่ทำได้โง่โง่ใช่ไหม มันทำยากเลยโง่อันนี้